คู่มือการปฏิบัติงาน เรื่อง การทดสอบอุปกรณ์เครื่องตรวจจับโลหะแบบเดินผ่าน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานได้อย่างครบถ้วน ถูกต้อง เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน สอง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถลำดับขั้นตอนการทำงานได้อย่างถูกต้องไม่สับสน ขั้นตอนการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผู้ทำการทดสอบนี้ทำโดยให้บุคคลที่ไม่มีชิ้นส่วนโลหะเดินผ่านเครื่องทดสอบ เดินไปกลับสี่รอบ โดยในแต่ละรอบต้องไม่มีเสียงสัญญาณเตือน สอง ให้หัวหน้าชุดหรือเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอีกหนึ่งท่านทำการสังเกตและบันทึกการทดสอบ สาม ผู้ทดสอบนำอุปกรณ์ทดสอบที่มีลักษณะเป็นรูปปืนให้อยู่ตามระดับต่างๆ แล้วเดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะแบบเดินผ่านระดับละสี่ครั้ง โดยเดินทิศทางเดียวกันสองรอบ และให้เดินกลับสองรอบ โดยใช้ความเร็วปกติสัญญาณที่ตรวจวัดได้จากการวัดแต่ละรอบ จะต้องต่ำกว่าระดับสัญญาณแจ้งเตือนดัง สี่ เข้าสู่ระบบ Secure Drive เพื่อดำเนินการกรอกแบบทดสอบลงในระบบ ดำเนินการกรอกชื่อผู้ทดสอบ ชื่อสนามบิน ชื่อหัวหน้าชุด ตำแหน่ง วันที่และเวลาตรวจ สถานที่ ถ้าในแต่ละระดับมีสัญญาณเตือน สาม ใน สี่ ครั้ง ถือว่าผ่านการทดสอบ ให้ผู้บันทึกผลการทดสอบคลิกผ่านลงในช่องสรุปผลการทดสอบ โดยส่งให้หัวหน้าชุดอนุมัติ และส่งต่อไปยังหัวหน้ากลุ่มรักษาความปลอดภัยเพื่ออนุมัติต่อไป ขั้นตอนการทดสอบแต่ละระดับ ระดับที่หนึ่งคือ ระดับศีรษะถึงไหล่ ระดับที่สองคือ ระดับอก ระดับที่สามคือ ระดับตรงกลางเอว ระดับที่สี่คือระดับนำชิ้นส่วนทดสอบใส่ไว้กระเป๋ากางเกงข้างขวา ระดับที่ห้าคือระดับบริเวณข้อเท้าขวา